Mini World Block Art เกมแนว sandbox ที่สร้างโลกในจินตนาการได้อย่างอิสระ จะเอาตัวรอดในแบบของตัวเอง หรือจะไปท่องอาณาจักรคนอื่นจากทั่วโลกก็ได้ เล่นกับคนอื่นจนเหนื่อยแล้ว อยากเดินเล่นชิลๆคนเดียวก็ไม่มีใครกวน โหลดเล่นได้แล้วทั้ง iOS และ Android
One, two, three.
オラはすごいぞ、天才的だぞ、将来楽しみだ。
สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นะคะ และนี่คือเกม Line Ranger กับโคลาโบใหม่นะคะ ในเดือนเมษายนเดือนแห่งความร้อนสุดๆไปเลยตอนนี้ บ้านใครร้อนแลบตับแลบ ตับแตกกันบ้างนะคะยกมือขึ้นด้วยนะคะบ้านกูร้อนมากนะคะ ร้อนมาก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 ตอนนี้ก็คืออยู่พัทยาเนาะแล้วก็คือแบบร้อนจะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ แอร์ก็เอาไม่อยู่อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ให้ได้ดูกันนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าคาซาม่าคุงนะคะ เป็นหนึ่งในโคลาโบชินจังจอมแก่น หรือว่าเครยอนชินจังในเดือนเมษายนนั่นเองนะคะ คาซาม่าคุงเนี่ยเขามีชื่อเต็มนะคะว่าคาซาม่าโทโอรุนะคะ หรือว่าเรียกเล่นๆว่าคาซาม่าคุงนั่นเองนะคะ เป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่ยุ่งอยู่กับธุรกิจ จึงต้องอยู่ที่แมนชั่นนะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการย้ายบ้านค่ะ จึงทำให้คาซาม่าคุงเนี่ยมีนิสัยขี้โอชอบอวดร่ำอวดรวยในบางครั้ง คือมีแบบนิดหน่อยนะ แล้วก็เหมือนประมาณว่าหลังๆเนี่ยเขาก็ถูกเอานิสัยเนี้ยออกไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้คาซาม่าเนี่ยเป็นเด็กขยันแล้วก็จริงจังมากในชีวิตแทน คาซาม่าคุงเป็นคนที่ติดแม่มาก แล้วก็ยังกลัวความล้มเหลวมากเมื่อเทียบกับมาซาโอะคุงที่แค่ร้องไห้นะคะ แต่ว่าคาซาม่าคุงเนี่ยจะเข้าขั้นสิ้นหวังหดหู่ <laughs> แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กสุภาพมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นเด็กเรียนดีในห้องด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเพราะว่าคาซาม่าคุงชอบไปเรียนพิเศษนั่นเองนะคะ แต่ถึงแม้ว่าบางครั้งจะไม่อยากเรียนแต่ก็คือต้องไปเพราะว่าตัวเองมีความขี้อวดนิดๆอยู่ว่าฉันต้องเป็นคนเรียนเก่งเรียนดีอะไรอย่างงี้นะคะ มักจะถูกชินโนสุเกะแซวเล่นแล้วคอยปั่นป่วนตลอดเวลา เลยทำให้ไม่กล้าเปิดเผยความชอบส่วนตัวสักเท่าไหร่ ซึ่งเป็นคนที่ชอบการ์ตูนแนวสาวน้อยโมเอะสาวน้อยเวทมนต์อะไรแบบนี้ <laughs> ก็เลยต้องแอบแอบชินโนสุเกะนั่นเอง เพราะว่ากลัวจะถูกชินจังเนี่ยเอาไปล้อนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับชินจังมากๆนะคะ ชอบแต่งคอสเพลย์เป็นตัวละครผู้หญิงด้วยนะ อันนี้ spoil alert นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าในปี 2010 เนี่ย คาซาม่าคุงจะได้อยู่ในมหาวิทยาลัยโตเกียวนะคะ อนาคตทำงานแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยนะจ๊ะ โตขึ้นก็เป็นโอตาคุนั่นเอง สำหรับคาซาม่าคุงนะ story ในเกม Line Ranger ของคาซาม่าคุงนะคะ ตัว Ultra จะเห็นได้ว่ามีชื่อว่าหัวกะทิผู้มีความมั่นใจคาซาม่าคุงนะคะ เมื่อเป็น hyper จะชื่อว่าแฟนคลับลับของโมเอะนะคะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนแค่ว่าเป็นเพื่อนชินจังมีความรู้ อย่างไม่น่าเชื่อว่าเป็นเด็กนะคะ แล้วก็อยากเป็นเด็กหัวกะทิมีความมั่นใจในตัวเองนั่นเองนะคะ คาซาม่าคุงเป็นสายไหวพริบเนาะ ก็คือเป็นสายใช้เวทนั่นเองนะคะ ความเร็วในการโจมตีเนี่ยปกติ ความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าช้านั่นเองนะ มาดูรายละเอียดข้างในกันค่ะ มีการโจมตีมีพลังเวทนะคะ ในการโจมตีเวทนะคะ นี่เลยอยู่ที่ประมาณ 790,000 ในเลเวล 140 Ultra นะคะ มีพลังชีวิตเริ่มต้นประมาณ 3 ล้าน ซึ่งก็ถือว่าโอเค อยู่ในระดับที่แบบรับได้นะคะ พลังป้องกันเนี่ยเป็นพลังป้องกันเวทนะ อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่านะคะ ความเร็วในการโจมตีประมาณ 118 ก็ถือว่าปกติ ความเร็วในการเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะ อยู่ที่ 55 เท่านั้นเอง ระยะโจมตีค่ะ ระยะค่อนข้างแบบ ยืนอยู่ประมาณแบบแถวกลางนะ ประมาณ 200 นะคะ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีหมู่ด้วยนะ มีระยะ splash อยู่ที่ 150 นะคะ อัตราการติด critical ไม่มีนะ มีแรงโจมตี critical อยู่ที่ 100% ก็คือไม่ได้เน้น critical เลยสำหรับตัวนี้นะคะ มีอัตราความแม่นยำนะอยู่ที่ 20% ค่ะ อัตราการใช้ skill เริ่มต้นมาให้ 30% นะคะ ความแม่นยำของ skill อยู่ที่ 20% ต้าน skill 20% นะคะ มี delay 9 วินาที แล้วก็ใช้แร่อยู่ที่ 1,700 ค่อนข้างสูง พอสมควร สูงพอสมควรเลยสำหรับตัว Ultra นะ มาดูกันที่ตัวทักษะหรือว่า skill กันบ้างนะคะสำหรับคาซาม่าคุงเนี่ย skill แรกมีชื่อว่าลำแสงโมเอะนั่นเองนะ เพราะเป็นคนที่ชอบการ์ตูนแนวแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ โจมตีศัตรูด้วยลำแสงรูปหัวใจสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้กับศัตรูนะคะ skill นี้จะสร้างความเสียหาย 250% ของพลังโจมตีลงในทุกพื้นที่ทุกวินาทีนะ อยู่ที่ 10 วินาทีนะคะ ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 30% เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยนะคะ แล้วก็ลดพลังป้องกันทางเวทของศัตรู 30,000 หน่วยจ้า ส่วน skill ที่2นะคะ <laughs> มีชื่อว่าโมเอะที่รัก นะ มีความสุขที่ได้อยู่ท่ามกลางสินค้าโมเอะ <laughs> นี่มันตัวโอตาคุตัวพ่อนะ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะคะ skill นี้เป็น skill buff นั่นเองนะคะ เพิ่มความเร็วในการโจมตี 250% เพิ่มอัตราความแม่นยำนะคะ อยู่ที่ 20% เป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ในระดับหนึ่งนะคะ เสียอย่างเดียวคือเดินช้า นะ ส่วน ability นะคะ ก็ยังมี ability ที่เป็นโคลาโบเนาะ เป็น ability กลุ่มครยอนชินจัง ก็คือต้อง มีตัวโคลาโบอยู่ในทีม 2 ตัวขึ้นไปนั่นเองนะคะ จะมีผลลัพธ์ด้านพลังชีวิตเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ตัว ability อีกอันนึงนะคะ จะเป็นศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นเนาะ เมื่อเราเอาไปเล่นในแบบ ถ้าจะให้เห็นชัดก็คงต้องเป็น PVP นะคะ จะทำให้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ใช้แร่ในการเรียกเรนเจอร์มากขึ้นนะคะ อย่างที่ถ้าสมมติว่าใครไม่เคยเห็นไม่เคยเจอกับตัวเนี่ย เวลาเล่น PVP เนี่ยบางทีจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีแร่ของตัวของเราอ่ะมันเป็นสีแดงๆ เหมือนโดนสาปมานะคะ ก็คือเนี่ยแหละเป็น skill หรือว่า ability แนวนี้นั่นเองนะ ที่ทำให้เราต้องใช้แร่มากขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นการสุ่มนั่นเองเนาะ คาซาม่าคุงนะคะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย อัตราการใช้ skill มีน้อยไปหน่อยนะ kukku ก็เดี๋ยวจะไปใส่ เกียร์ที่แบบเพิ่มอัตราการใช้ skill นิดนึงทุกคน เพราะว่า มีน้อยมากอะ แล้วนางก็ใช้เวทใช่ไหม ถ้าจะเป็นใช้เวทแล้วเพิ่มอัตราการใช้ skill นะคะ ก็ใส่เป็นนี่เป็นไม้กายสิทธิ์แบบนี้ นางน่าจะชอบเนาะถือไม้กายสิทธิ์นะคะ <laughs> ดูแนวโมเอะ ส่วน ตัว ช่องกลางนะคะ ช่องกลางเนี่ย สามารถที่จะใส่เป็นลดแร่ได้จะดีมากนะทุกคน เพราะว่านางค่อนข้างใช้แร่โหดเหมือนกัน เอาโหจะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็นรองเท้าปีกเมฆนะคะ ตัวนี้จะลดแร่นะ แล้วก็จะทำให้เดินเร็วขึ้นนิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวดูซิตอนนี้มีอัตราการใช้ skill เท่าไหร่ อัตราการใช้ skill อยู่ที่ 80% ถือว่าโอเคแล้วแหละ แล้วก็ delay อยู่ที่ 9 วินาทีใช่ไหม จริงๆ อันเนี้ยจะใส่เป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นลด delay ก็ได้ ใส่กระเป๋าเนี่ยมันก็จะเพิ่มอัตราการใช้ skill เข้าไปอีกเนาะ อันนี้คือเพื่อการรีวิวก็จะเน้น ใช้ skill ละกันนะคะ kukku ก็จะใส่เกียร์ตามนี้ไปนะ เป็นเกียร์ฟรีนะคะ สามารถที่เราเอาไปลองใช้กันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในฉากต่อสู้กันจ้าสำหรับคาซาม่าคุง นี่คาซาม่าคุงนะคะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่า <laughs> ที่มันมีเครื่องหมายอักษรแบบนี้ เพราะว่ามันเป็น buff ที่มี collabo อยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เอามาเนี่ย มาพร้อมกับตัว collabo ตัวอื่นนะ ทำให้ได้ ability ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ คาซาม่าคุงนะ เข้าฉากต่อสู้มาแล้วจะเหลือแร่อยู่ที่ประมาณ 600 นั่นเอง ซึ่งถือว่าโอเคมากๆ นี่ เฮ้ย ถือคาถา <laughs> เดี๋ยวแกเป็นเซเลอร์มูนเลยไง แล้วอันนี้คืออีกท่าหนึ่งใช่ไหม เอ้ย ท่าคือ ท่าน่ารักไป การโจมตีปกติของคาซาม่าคุงก็คือการแบบโยนลูกบอลนั่นเองนะคะ จะหาไปไหน เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าท่าเมื่อกี้อีท่าโมเอะอะคือแบบมีความแบบเหล่มองคนอื่นด้วยนะว่ามีคนอื่นอยู่แถวนี้หรือเปล่า ฉันจะทำการแบบเรียก แบบคอสเพย์โมเอะออกมาเดะๆมีการแบบหันมองด้วยว่าแบบเอ้ยมีคนแถวนี้หรือเปล่า ฉันจะแบบใช้ท่าโมเอะอะไรอย่างงี้นะ เรามีความฮาใช้ได้เลยอะ <laughs> เป็นตัวฮามากทุกคน เอาจริงๆอะในการ์ตูนเนี่ย คือ kukku ก็ไม่ได้แบบเกลียดคาซาม่านะ คือคาซาม่าเป็นเด็กโอเคอะนึกออกปะคือแบบเป็นเด็กที่แบบอาจจะดูแบบ ดูแบบขี้อ่อนนิดๆแต่ว่าเป็นคนแบบเน้นไปในทางแบบว่าเป็นคนที่ภูมิใจว่าตัวเองเก่งอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบมีนิสัยดีนะ แล้วก็นิสัยดีกับชินจังด้วยนะคะ ดูเป็นเด็กน่ารักอ่ะ นี่แอบแบบชอบเวลาชินจังแกล้งคาซาม่าคุง รู้สึกน่าแกล้งอ่ะ รู้สึกเป็นเด็กน่าแกล้ง <laughs> นี่นะ คาซาม่าคุงนะคะ น่ารักเนาะ นี่ อันนี้คือท่า <laughs> ไฟลำแสงโมเอะ และนี่คืออีกท่าหนึ่ง ปึ้ง นี่ มีแบบ ตัวการ์ตูนผู้หญิงนะคะ ออกมาด้วยนะคะ เป็นท่าที่น่ารักมากๆ เหมาะกับการเป็นเด็กอนุบาลมากจ้า คาซาม่าคุง น่ารักมากอ่ะ เดี๋ยวกูขอดูระยะหน่อย ด้วยความที่ระยะนี่เห็นระยะหรือเปล่า ตัวที่อยู่ด้านหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยติด skill ของคาซาม่าคุงด้วยนะคะ ก็ระยะ skill นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเนาะ ระยะ skill ค่อนข้างโอเคเลย คือยืนเนี่ยไม่ได้เป็นแถวหลังนะ แต่ว่าเป็นระดับแบบ ยืนกลางๆอ่ะ ยืนกลางๆ ไม่ได้อยู่แถวหลังแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าระยะมันไม่ได้ไกลมากนะ ระยะ200เท่านั้นเอง เอามาอีกรอบ เดี๋ยวกูจะให้ดูระยะการใช้ skill เนาะ อ่ะ เอาตัวอื่นออกมาด้วย นี่นะคะ ฮิโรชิเนี่ยอยู่ แต่นี่มันอยู่ไกลมากนะ ยังไงก็ถึงอยู่แล้ว มาดูฮิมาวาริซิว่าฮิมาวาริจะได้ skill หรือเปล่านะ น่าจะได้นะ อยู่ใกล้มาก นี่นะ เป็นโคลาโบที่น่ารักมากๆทุกคนจริงๆ คือแบบ โคลาโบ คือมันเป็นชินจังอะ แล้วมันก็เป็นโคลาโบที่แบบโอเคมากๆเลยอะ เน่มาแล้ว คาซาม่าคุง ปุ๊บปุ๊บ มองซิ เหล่มองก่อนไม่มีใคร <laughs> เป็นเด็กน่ารัก อ่ะ อันนี้โยนบอลนะคะ โยนบอล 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 อ่ะ เน่ ถ้าโมเอะไอ้ถ้าปล่อยลำแสงนี่ก็น่ารักมาก โคลาโบรอบนี้คือแบบน่ารักอะต่อให้เป็นฮิโรชิก็น่ารักถึงแม้จะไม่มี มิซาเอะ <laughs> แอบเคืองยังเคืองอยู่ที่ไม่มีมิซาเอะมา นี่มีตัวติดลำนำเย้ายวนของฮิมาวาริอยู่บนด้วยนะคะ อ่ะ เป็นไงบ้างตัว สำหรับตัวคาซามะคุงนะคะคือ เขาเป็นตัวที่โอเคมากเลยนะ คือแบบตัว skill เนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคะเนี่ยไอตัว ลำแสงโมเอะก็คือไอ ท่าที่แบบยกคาถาขึ้นมาได้นะไอยกคาถาขึ้นมาเนี่ยเป็นเหมือนเป็นท่าสาบนั่นเองนะคะก็คือมีสร้างความเสียหาย 250% แล้วก็เป็นท่าโจมตีนั่นเองนะคะแล้วก็ลดการต้าน skill ของศัตรูด้วยนะ 30% นะคะแล้วก็ยังลดพลังป้องกันเวทด้วยนะส่วนไอ้ท่าที่แบบมีโมเอะออกมาแบบ อยู่ข้างๆอ่ะ <laughs> ที่มีตัวการ์ตูนโมเอะออกมาเนี่ยเป็น buff ทีมนะคะเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มอัตราความแม่นยำแล้วก็ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่องที่แบบเกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้สามารถเอาไปเล่นได้ถ้าใครแบบกดได้แล้วแบบเฮ้ยกดไม่เห็นได้ฮิมาวาริหรือว่าชินจังแบบตัวที่คนอื่นเขาชอบใช้กันตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเลยนะเอาจริงๆนะคะเป็นตัวโอเคมากๆอะสำหรับคาซามะคุงก็ถ้าใครชื่นชอบนะสำหรับตัว เรียกว่าเป็นอะไรโคลาโบชินจังนะถ้าใครชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืม มา กดคาซามะคุงกันนะให้ได้คาซามะคุงนะคะ ก็ฝากกันไว้นะคะสำหรับตัวคาซามะคุงนะคะในโคลาโบชินจังจอมแก่นหรือว่าเครยอนชินจังนั่นเองถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมมากดกาชากันนะยังมีโอกาสกดได้จนถึงสิ้นเดือนนะคะส่วนก่อนจะจากกันไปนะคะ kukku ขอฝากในเรื่องของการใช้โปรแกรมช่วยเล่นกันสักนิดนึงนะคะ ถ้าน้องๆไม่อยากโดนแบนหรือว่าคือไม่อยากถูกทำโทษจากเกม Line Ranger นะคะอยากจะเล่นเกมนี้ไปนานๆkukku ก็แนะนำว่าอย่าใช้เลยนะสำหรับการใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือว่าเป็นแบบโปรแกรมอะไรต่างๆคือโปรแกรมช่วยเล่นนะคือคำจำกัดความนะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมใดๆก็ตามนะก็คือมีสิทธิ์ที่จะถูกแบนนะส่วนคนที่แบนเนี่ยไม่ใช่ทีมประเทศไทยแต่อย่างใดนะคะคนที่แบนเนี่ยเป็นทีมญี่ปุ่น และ kukku บอกได้เลยว่าการที่คนคนหนึ่งจะโดนแบนเนี่ย ต้องมีที่มา ต้องมีที่มาเขาก็จะเหมือนมีตำรวจสอบสวนสืบสวนสอบสวนแหละต้องมีหลักฐานต้องมีที่มาเขาถึงจะแบนได้ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยเขาก็ไม่สามารถแบนเราได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถูกแบนแล้ว เราอาจจะไม่สามารถที่จะขอคืนมาได้นะคะก็ หวังว่าน้องๆที่ชื่นชอบการเล่นเกมนี้นะคะจะยังคงเล่นเกมนี้ต่อไปแล้วก็อย่าไปใช้โปรแกรมช่วยเล่นแต่อย่างใดมีความเสี่ยงในการถูกแบนได้นะคะสักวันหนึ่งเขาก็จะรู้นั่นเองทำผิดยังไงสักวันก็จะถูกจับได้นั่นเองนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นกันเลยนะคะหวังว่าจะทำให้สังคมเกม LINE Rangers ดีขึ้นนะคะวันนี้กูลาไปแล้วค่ะเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่ kukku นะ